นี่คือเสม็ดปี สองพันยี่สิบห้า วันที่หนึ่งมิถุนา เอ่อการเปลี่ยนแปลงของเกาะก็ไม่มีอะไรก็ค่อนข้างเหมือนเดิม คึกคักสนุกสนานเหมือนเดิมตอนนี้เราก็กำลังรอเรือมารับ
ตูดูตูตู ไม่คุณแม่ไปขี้อยู่
ใช้บริการ รับเอ่อใช้บริการเป็น White Shark นะครับ เป็นเรือเร็วขามาเราเอ่อเหมาเรือมาเลยนะครับเพราะว่ามาดึกแล้ว
ไม่มากับหลังไม่เหมา
แล้วก็ ใช่ใช่ แล้วก็บรรยากาศของเกาะก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้เราเราค้างที่ไหนนะคืนแรกเราค้าง
เราเราที่คืนแรกเราค้างที่ ที่ที่ที่ ที่ไม่ที่รู้
ใจเย็นค่ะไม่ต้องตื่นกล้องไม่ต้องตื่นกล้องอ่ะใจเย็น
เออโอเครู้แล้วที่
ไม่ต้องตื่นกล้องอ่ะพูดภาษาอังกฤษค่ะ
รี
ใจเย็นนะคะไม่ต้องตื่นเต้นนะ
รีสอร์ทแมลงสาบ
รีสอร์ทแมลงสาบนะคะคืนแรกแล้วก็คืนที่สองเรา
แนะนำว่าอย่าไปที่ในรีสอร์ทแมลงสาบ
แล้วคืนที่สองเราพักที่ไหนคะ
รีสอร์ทมากแนะนำไปเลยค่ะ อ๋ออะไรนะ
ตื่นกล้องครับนอนพอดีน้องก็ตื่นกล้อง
เซลล่ารีสอร์ท
อ๋อเซลล่ารีสอร์ทนะครับเออ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับช่อง น้องไอชิวันนี้พวกเราจะพากันไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะครับว่าวันนี้อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้คือเดือน มิถุนายนนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนไปดูว่าที่พักห้องพักที่นี่เปลี่ยนแปลงกันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามชมกันเลยนะครับ ที่เหลือชี้ก็ต้องไปตัดต่อเอง
มีแมลงสาบไปขี้นะคะในกระเป๋าเราค่ะ แต่ว่าถ้า ห้องใหญ่ก็โอเคนะคะเดี๋ยวส่งกล้องดูกัน โอ้นี่ไงเราเปิดประตูบิดโอ้ประตูเปิดเองเลยค่ะ เอ๊ะ ดูนะคะไมโครฟรีรีบรีบ ว้าว เปลี่ยนจากประตูนะคะ โอ้ที่นี่ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะโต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 นะคะบ๊ายบายค่ะ โอเค ฮัลโหลค่ะ
อ่าสวัสดีครับไมค์ครับตอนนี้ผมยังนั่งอยู่ที่เดิมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเกาะเสม็ดปี สองพันยี่สิบห้า จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างกับค่ารถค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับเราจะตามดูกับค่าอาหารด้วยแล้วค่าที่พักต่างๆด้วยเราจะไปดูที่พักกันว่าสวยขึ้นหรือว่าจะแย่ลงนะครับเดี๋ยวตามดูเลยนะครับวันนี้เราได้ที่พักตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องรีวิวที่พักนะครับตอนนี้ที่พักที่เราได้วันนี้นะครับวันนี้เป็นช่วงโลนะครับไม่ใช่ช่วงไฮตรงนี้ก็ที่พักของเราก็อยู่แถวๆใกล้ๆทะเลอยู่ครับผม <laughs> ตรงนี้ที่พักประมาณประมาณราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไอ้หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไปให้น้องพาไปดูที่พักนะครับพาไปดูที่พักเลยครับ ตอนนี้พวกเรากำลังไปที่พักที่ใหม่นะครับวันนี้เสม็ดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่ครับ ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบ
โอ้เจ็ดขวบนะครับตอนนี้น้องเจ็ดขวบอ่าถ่ายชั้น ตอนนี้เราก็ของเต็มนี่เลยนะครับเรามาใส่ของไว้ที่นี่ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เราก็มี เราก็มีไอ้นี่มาด้วยปลาตีน เราขนมานะครับขนมาเยอะมาก ของแบบหนักมาก
แสงไม่ค่อยเห็นอ่ะ
แต่น่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วไม่ค่อยเห็นหรอก โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่พักใหม่กันนะครับผมว่าเป็นไงอ่ะ เข้าไปก่อนเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยรถมาเยอะเขา เร่งเร่ง
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ นี่สมกุยขึ้นมา ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับที่เราจองไว้
โฮเทลล่า
เซลล่าครับนี่ครับ
ดูดูป้าย
บรรยากาศก็โอ้โหเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวเลยครับนี่ขึ้นมาเป็นเหมือน อารมณ์เป็นเหมือนบ้านบ้านเดี่ยวเลยนะครับ
ขึ้นมาก็
ก็โอเคครับผม
ขึ้นมาก็เสียงดัง
อันนี้ก็กำลังมีคน โอ้มาถึงแล้วนะครับสเตลล่า
อยากลงไปเล่นน้ำอ่ะ
เดี๋ยวดิทำไม
ยังเข้าห้องไม่ได้นะครับตอนนี้
เดี๋ยวดิแป๊บนึงนี่
ฝากของไว้ตรงนี้ก่อนเข้าห้องกี่โมงนะครับ
ตามไปสาม
อ่าเข้าห้องบ่ายสามนะ
อยากเล่นนะ
เราห้องห้องห้องบ่ายสามนะครับ
อยากไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันด้วยครับ
เล่นน้ำเลยได้ไหม โยนลงไปแล้วนะ